ดูมันใหญ่มากเลยดูนี่ ขอตัวช่วยหนึ่งอัตรา วันนี้เรามารับคำท้ากะเพราอโยธยาสาขาเมืองชลบุรี วันนี้กะเพราจานยักษ์ดูดิว่าเราจะกินกันหมดไหม นี่ กระเพราสี่ขุนพลคู่ตลาดกะเพรา ราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทนะจ๊ะสำหรับ สามถึงห้า คน แต่วันนี้ที่เรามารับคำท้านะ ก็คือใครที่มาสั่งรายการนี้นะสองคนกินหมดภายใน สิบ นาที กินฟรีไปเลยจ้า มาแล้วค่ะ ดูดิ ขอตัวช่วยหนึ่งอัตราได้ไหม ไม่ไหวจริงๆ อันนี้นะที่เขาคุยไว้นะว่า ถ้ารับคำท้าคือ สิบ นาที เอาให้หมด อืมอร่อยมากเลย กินคนเดียวก็ได้นะเนี่ยจริงๆ อืมจีดูสิดูสิเยี่ยมลงมา อืม หมูกรอบอร่อยมาก
เป็นไงบ้าง
อุ้ยหมดว่ะจริงเหรอ
แบบนี้ให้ผ่านไหม
ผ่า
<laughs> ผ่านเหรอ
น ผ่าน
ก็ไม่เหนื่อยนะ
แต่ว่า
จริง
จะอ้วก
ไม่เห็นนั่งเงียบไปนานมากคิดว่าแบบนั่งเขียนเล่นหรือว่าถ่ายรูปอยู่เปล่ากินหมดค่ะใครจะกินเยอะกว่ากัน
โอ้ไม่เลยไม่เลย
ใช้เวลาเท่าไหร่คะ
สามชาติ
สาม แต่ถ้าสมมุติว่าเนี่ยทานหมดสองคนใครคิดว่ากินจุๆอ่ะมาทานเลยก็คือกินฟรีไปเลย
ก็อย่างนี้ต่อถ้าเกิดทานในสิบนาทีต่อให้เหลือแค่นี้ก็คือผ่าน
ผ่านข้าวไม่เน้นค่ะพริกเพิกช่างมัน
อ่าแต่คือเน้นเนื้อให้หมด
เนื้อให้หมดอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ไม่ได้เหลือข้าวจนแบบเต็มกระด้งแล้วกินแต่เนื้อก็ไม่เอาเด้ออย่างนั้นสงสารเจ้าของร้าน
สองร้อยเก้าสิบบาทเองคุ้มไหมแม่
เออ คุ้มจริงๆอันเนี้ยห้าคนก็พอดีแหละพอดี
ใช่
สมกับที่เขาเขียนแล้วว่าห้าคนพอดี
ห้าคนแต่กินสองคนหมดเก่งมากเลยเนาะสุดยอดใครที่คิดว่าตัวเองกินจุนะคะมาเลยค่ะเนี่ยกระด้งใหญ่กว่าตัวหนูสองคนเอง
เอออันนี้คือเมนูอะไรนะ
กะเพราสี่ขุนพลเลือกเนื้อสัตว์ได้สี่สี่หน้ามีทั้งเนื้อหมูสับไก่สับไก่กรอบทะเลเลือกได้หมดเลยนะคะไข่ก็จะมีให้นะไข่ดาวไข่เจียวไข่ข้นจุกๆไปเลยนะคะถ้าหมดอย่างเงี้ยกินฟรีไปเลยจ้า
โคตรรักกะเพรา อ่ะ อ่ะ กินฟรีไปเลยภายในสิบนาทีแต่ถ้าไม่หมดละแม่
สิบนาที สองร้อยเก้าสิบบาทเอง
สองร้อยเก้าสิบบาทเอง
กินไม่หมดก็ห่อกลับบ้านได้ค่ะ
ท้าต่อ